ถามว่าเด็กน้อย มันรู้อยู่บ่ครับว่าสิไปขึ้นวงใหม่ โดยที่บ่มีคนบอกคนแนะ เฮ็ดแบบนี้เหมาะสมแล้วบ่ครับ เว้าง่ายง่ายคือบ่เห็นหัวผู้ใหญ่บ้านเลย คือไปก็บ่แจ้ง แม้แต่วงใหม่ก็บ่บอกว่ามีศิลปินไปขอขึ้นคือบ่คุยกันแหน่ครับ เว้าจริงๆแล้วนะครับนะ ผู้หลักผู้ใหญ่มันก็ต้องรู้เดะ ว่าศิลปินในค่ายอื่นสิเข้าไป เอ่อ ทั้งที่ด้วยมารยาทแล้ว มันก็ต้องถามวงเก่าก่อนนะครับว่าศิลปินในค่ายเป็นจั่งใดมีอิหยังนะครับ สิให้รับบ่ มารยาทจริงๆมันก็น่าสิเป็นแบบนี้ เพราะว่าด้วยคุณวุฒิและวัยวุฒิเฮาที่อยู่ในวงการนี้มาโดนนะครับ เฮาก็ต้องบอกเพิ่นแหน่เนาะครับ แต่จริงๆน่ะ เอฟ ซี นี่แหละเป็นผู้ยุ เออ ให้ศิลปินนี่ไปขึ้นวงนั้นวงนี้ นี่แหละครับคือประเด็นที่ผู้ใหญ่บ้านเราออกมาเว้านะครับ ก็ดีครับ ก็ย้อนเพิ่นมาถามหาเงินที่เป็นมาหลอกมาไล่ค่าตอกค่าตัวนะครับ ที่ผู้ใหญ่บ้านเราเก็บไว้ให้นะตอนนี้เราคืนให้เบิดแล้วครับ คืนให้ทุกอย่าง แม้กระทั่งชีวิตเมื่อก่อนที่เราเก็บเอามาดูแลไว้นี่ เราตัดขาดแล้วครับพี่น้อง ไปไสก็ไป เฮ็ดหยังก็เฮ็ดครับ ถือว่าบ่มีอิหยังค้างคากันครับ เงินซุบาทอยากได้เอาไปครับ ต่อไปบ่ต้องมีหยัง คนเฮามันคิดบ่ได้ครับ มีกินมีใช้ซุมื้อนี้ เพราะผู้ใดครับ เพราะผู้ใหญ่บ้านเลาเอามาปั้นมาหยังน่ะเนาะครับเนาะ เฮ็ดสตอรี่ต่างๆให้น่าสงสาร ยังบ่รู้อีกครับ เมื่อก่อนเลาเว้าอย่างชัดเจนนะครับว่าแม้แต่กางเกงในเลาก็ซื้อให้ น้ำก็บ่อาบ เหม็นกุยหืดๆ ผู้ใดก็บ่อยากใกล้ โคโลนน่ะใส่บ้าง เว้าซะเห็นภาพเลยเดะครับพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใด แสดงว่ามีปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นล่ะครับ สั่วสิสร้างสตอรี่ขึ้นมาเนาะว่า เออ เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ คนนี่ ตาเหลือโตน เฮ็ดให้ เอฟ ซี เข้าไปฮักไปแพง แล้วก็เกิดบ้านฮักนั่นบ้านฮักนี่หลายหลายบ้าน เอาหมู่นั่นล่ะครับไปเลี้ยงเบิ่งเอานะ ไปออกอัลบั้มเอาเองน่ะนะครับ มันก็ดีแล้วล่ะครับ ที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ มันจั่งสิได้สำบายใจเลย ไผอยากเอาไปไสก็เอาไปครับ มันบ่ต้องมาคิดนำแล้วนะครับเนาะ มันมีแต่ผู้แรงๆทั้งนั้นล่ะครับ ผมบอกเลยว่าผลประโยชน์ มันมีส่วนสำคัญ แต่บ่คิดเบิ่งว่าเริ่มต้นเรามาจากไส เมื่อก่อนเราทำมาหาแดกอิหยังเราก็ต้องรู้เดะครับ เราเฮ็ดอิหยังอยู่ มีบ้าน มีเงินซุมื้อนี้ เพราะไผ เพราะตอนนี้เว้าง่ายง่ายนี่เหยียบหัวไปแล้วล่ะครับ บ่สนใจหยังแล้ว มันไปเลย ก็ญ้อน เอฟ ซี เป็นคนยุ คนเว้า คนว่าให้ไป อยากไปก็ไปครับ มันบ่ได้มีความอาลัยอาวรณ์ถึงขนาดนั้นนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้ามีอิหยังเกิดขึ้นแล้ว นั่นล่ะครับ เอฟ ซี ให้พากันอุ้มเอาครับ ออกเพลงเอาเอง ตั้งค่ายเอาเอง เออ มาสู้กับเพิ่นก็ได้ครับ บ่เป็นหยัง ผู้ใหญ่บ้านเลาบ่ได้ออนซอนหรือสะออนดอกครับ แนวงานเลาก็พอแรงอยู่ ดีครับ บ่ต้องเอาปัญหาแบบนี้มาเก็บมาหลกใส่สมองครับ ผู้ใดอยากเอาไปอยากหยังก็ไปครับ บ่ต้องมีอิหยังต้องเป็นห่วงแล้วนะครับ มันจั่งสิบ่ได้เอามาคิด ผู้ใดเอาไปแล้วก็ดูแลกันเอาครับ อืม บ่ต้องไปนี่แล้วสิมาช่วยกันมาปัวกันอยู่หั้นเบิดปีเบิดชาติอยู่หั้น แทนที่สิเฮ็ดมันดีดี อืม แทนสิได้หลายอย่างหลายแนวเนาะครับเนาะ สุดท้ายก็จั่งซั้นล่ะครับ การที่เราเฮ็ดดีมานี่ คนเรามันบ่ บ่ได้สำนึกก็มีดอกครับ เฮ็ดดีแทบตายดอก อืม สุดท้ายเขาบ่นี่ดอก คว่ำหัวเหยียบหัวซุอย่างซุแนวแหล้วครับ มีเยอะแยะครับ อืม บ่ว่าสิเป็นแทงข้างหลังด้วยซ้ำ ก็สร้างเขาครับ คิดว่าเขาสิอยู่รอด หรือว่าเขาสิดัง เขาสิมีชื่อเสียง ก็ให้เขาเฮ็ดไปครับ มันสิได้จบกันเสียที บ่มีหยังค้างคากันอีกต่อไปนะครับ อืม เอฟ ซี อยากฮักไผก็ไปครับ นำกันไปครับ มันบ่อึดดอกครับ เอฟ ซี หลายคักอยู่แล้วล่ะ ลองโพสต์อิหยังไปแต่ละอย่างนี่ ผู้ใหญ่บ้านน่ะเลาโพสต์ หรือว่างานการแสดงตอนนี้ หลายแฮงพี่น้อง ไปอยู่ไสแฟนคลับ เอฟ ซี ไกแห่ไปให้กำลังใจ เราสิเว้าหยังขึ้นมา มันเฮ็ดให้คนติดตามทั้งนั้นล่ะครับ ล่าสุดเห็นบ่คั่น บาหอกบาโฮสซื่อๆ แค่โพสต์ส่ำนั้นซื่อๆ มันเป็นมิติใหม่ครับ ไปเบิ่งโลดว่าบาร์โฮสนี่รายได้เขาหลายปานใดครับ มันคืออาชีพหนึ่งครับพี่น้อง คนก็สิมองว่าบ่ดี โอ้ เขาก็มีแต่คนหน้าตาดีทั้งนั้นล่ะครับ ที่ไปอยู่จั่งซั้น อืม เขาก็บ่เฮ็ดหยังนี่ บ่ต่างกันครับ พริตตี้คือกัน อืม มีเงินมีคำคือกันเนาะครับ แต่บางเทื่อเขาก็มองว่ามันสิเสียหายอิหยัง อืม มันบ่แปลกหรอกครับซุมื้อนี้ อาชีพ ถ้ามันสุจริตเฮ็ดไปโลดครับ บ่ได้เฮ็ดสิ่งผิดกฎหมาย ถ้าเฮ็ดผิดอย่าไปเฮ็ดนะครับพี่น้อง นี่คือข้อห่วงใยเนาะครับ ส่วนประเด็นสิไปไสมาไสนั่น มันจบแล้วครับ มันจบแล้วนาย มันบ่เหลือเยื่อใยให้กันอีกแล้วนะครับ เชิญตามสบายครับ สิไปอยู่ไสเนาะครับ